รถเครนขึ้นเขาไม่ไหวไหลลงมาทับรถยนต์ที่ขับตามหลังมาเสียหายนับสิบคันในพื้นที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตำรวจสภ.ป่าตองก็รับแจ้งอุบัติเหตุ รถเครนค่ะ ขึ้นเขาไม่ไหวไหลลงมาทับรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์หลายคัน ก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ บนเขา ห้าสิบ ปีในพื้นที่ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมรถดับเพลิงกว่า ห้า คัน ก็รีบไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุนะคะ พบรถเครนขนาดใหญ่ค่ะไหลไปทับรถยนต์เสียหายรวม หก คัน รถจักรยานยนต์เสียหายอีก สาม คัน แล้วก็เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายอีก สาม ต้นนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการควบคุมตัวคนขับรถเครนค่ะ ไปสอบสวนที่สภ.ป่าตอง แล้วก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเครนด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เองก็จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายต่อไป เบื้องต้นคนขับรถเครนก็เล่านะคะ ว่าขณะที่เขาเนี่ยขับรถขึ้นเขาที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งก็มีความลาดชัน กำลังจะเปลี่ยนเกียร์รถ แต่ว่ารถเกิดเบรกแตกค่ะ ทำให้รถเนี่ยไหลแล้วก็ถอยลงมาทับรถยนต์ และบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพังเสียหายนะคะ ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ได้มีการประสานไปยังเจ้าของบริษัทค่ะ เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบความเสียหายทั้งหมด ซึ่งความเสียหายของรถแล้วก็บ้าน จะได้แจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อเข้ามารับผิดชอบความเสียหายครั้งนี้ต่อไปค่ะ